ดวงโค้งสุดท้าย เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่พลังงานของชาวราศีสิงห์เริ่มกลับมาว่างสดใสอีกครั้ง หลังจากช่วงก่อนหน้าที่เหมือนต้องรับผิดชอบหลายเรื่องพร้อมกันจนเหนื่อยใจ เดือนนี้คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองในแบบที่มั่นใจ มีเสน่ห์และตัดสินใจเรื่องสำคัญได้แม่นยำ เป็นเดือนแห่งการสรุปบทเรียนทั้งปี และเป็นจังหวะที่เหมาะที่สุดสำหรับการเริ่มแผนปีหน้าให้มั่นคงยิ่งขึ้น เรื่องงาน เดือนนี้ชัดเจนว่าโชคชะตาส่งโอกาสสำคัญเข้ามาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือโอกาสในการเจรจาที่คุณรอคอยมานาน โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับการตลาด ออกแบบธุรกิจบันเทิงธุรกิจออนไลน์ การขายหรือการบริหารจัดการ คุณจะโดดเด่นกว่าทุกคน เพราะความมั่นใจและความเป็นผู้นำที่แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ใหญ่มีแนวโน้มจะไว้วางใจ และพร้อมสนับสนุนให้คุณก้าวสู่บทบาทใหญ่กว่าเดิม ถ้ารอผลสัมภาษณ์งาน หรือกำลังลุ้นการเลื่อนตำแหน่ง เดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสูงมาก เป็นจังหวะที่ดาวการงานส่งผลเชิงบวกโดยตรง สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์ร้อนหรือพูดเร็ว พูดแรงเกินไปในบางสถานการณ์ เพราะอาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกกดดัน การใช้ถ้อยคำให้ละเอียดรอบคอบจะช่วยให้งานเดินหน้าได้ลื่นขึ้น ด้านการเงิน เดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมั่นคง และมีเงินหมุนเวียนคล่องตัวกว่าเดิม คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน โบนัสค่าเหนื่อย หรือผลตอบแทนจากงานที่ทำมาตลอดปีที่ผ่านมา แม้จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว บ้านรถหรือการท่องเที่ยวปลายปีเพิ่มขึ้น แต่ภาพรวมยังถือว่าควบคุมได้ ไม่กระทบการเงินหลัก เงินไหลเข้าไหลออกแต่ไม่ติดลบ และยังมีโอกาสได้เงินจากการลงทุนสินทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์อีกด้วย สำหรับคนค้าขาย เดือนนี้เหมาะสำหรับการปล่อยโปรโมชั่นหรือปิดการขาย จะมียอดดีอย่างคาดไม่ถึง ในด้านความรักเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีสิงห์เป็นเดือนที่อบอุ่นเป็นพิเศษ คนมีคู่จะรู้สึกถึงความมั่นคง ความเข้าใจและการร่วมมือในการวางแผนชีวิต คุณทั้งคู่มีเกณฑ์คุยกันเรื่องอนาคต เรื่องบ้านเรื่องการลงทุนร่วมกัน บรรยากาศโดยรวมดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ปัญหาที่เคยเข้าใจผิดกันจะคลี่คลายด้วยการพูดคุยแบบเปิดใจ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีบุคลิกโดดเด่น และอาจเกี่ยวข้องกับงานหรือสถานการณ์ที่ต้องพบกันซ้ำ ฮ่าฮ่า เขาเป็นคนอารมณ์ดี มีความมั่นใจและมีวิธีคิดคล้ายคุณ ทำให้ความสัมพันธ์มีโอกาสสานต่อได้จริง เดือนนี้เป็นจังหวะดีของการเปิดใจและเริ่มต้นความรักใหม่แบบมั่นคง ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้สุขภาพโดยรวมถือว่าแข็งแรงขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ต้องระวังคืออาการปวดหลัง ปวดบ่า และความเครียดจากการรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมกัน พยายามจัดเวลาให้กับการพักผ่อน ออกกำลังกายเบาๆ หรือฝึกสมาธิจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น ระวังการเดินทางไกล ควรตรวจสภาพรถก่อนเดินทางทุกครั้ง เรื่องโชคลาภของราศีสิงห์ เดือนนี้มีพลังดวงโชคค่อนข้างดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพมานาน หรือจากสถานที่เดิมที่เคยไปบ่อย โชคลาภเกี่ยวเนื่องกับผู้ใหญ่เพศชาย หรือคนที่มอบโอกาสบางอย่างให้คุณ การเสี่ยงโชคเล็กน้อยให้ผลดี แต่ไม่ควรทุ่มมากเกินไป เลขมงคลประจำเดือนได้แก่เลข ห้า เลข สิบเก้า และเลข แปดร้อยห้าสิบเก้า วันโชคดีคือวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดี ทิศแห่งความสำเร็จและโชคลาภคือทิศใต้ เคล็ดลับเสริมดวงคือ ทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่นการถวายเทียน เติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญเกี่ยวกับไฟฟ้าในวัด จะช่วยเปิดทางงานให้ก้าวหน้า การเงินคล่องตัวขึ้น การสวดบทชินบัญชร จะช่วยเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จและป้องกันอุปสรรค